สิบสามจุดหก กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่ามีการควบคุมโดยอุทยานแห่งชาติและจึงเลือกมาเป็นพื้นที่แหล่งวางไข่ ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างป่าชายหาดนี้มีป่าชายหาดสองแห่ง ที่ลักษณะแบบนี้ครับมีสองแห่งในโลกก็คือป่าที่คลองปานามากับคลองหาดท้ายเหมือง ที่หาดท้ายเหมืองเนี่ยมีการกระจายค่อยๆไล่เข้ามาสู่แนวแนวแนวทางของกรวยที่แบบนี้ครับ ในในระยะของการความ
ทีนี้เรียกว่าเหมือนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะที่นี่
ใช่ใช่ครับจะเป็นเอกลักษณ์ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วถ้าในมุมเอ่อการท่องเที่ยวล่ะครับ
ใช่ไหมฮะ
ค่อยๆพูดค่อยๆอธิบาย
มีมีคอมเมนต์เข้ามาฮะ ครับ
โอเค
ไม่ต้องรีบครับผม
ขอบคุณครับ
ประเด็นเพราะเห็นเวลาเวลามันสั้นอยู่ใช่
สวัสดีแฟนเพจด้วย เวลามันกระชั้นชิดนิดนึง
เอาเนื้อเลยเอาเนื้อเราเอาเนื้อ
ใช่ ครับ อย่างที่บอกนะครับว่าป่าชายหาดมันจะเชื่อมโยงกับเต่าทะเลที่มาวางไข่ ประเด็นก็คือเขามี olfactory bulb ที่อยู่ด้านหน้าสัมพันธ์กับเต่าทะเลนั้นแล้วถ้าหากสูญสิ้นป่าชายหาดที่นี่ก็มีโอกาสที่จะ ใช่ครับใช่เพราะอย่างที่บอกครับว่าทางทางกรมการท่องเที่ยวก็ได้มา
การอ่าอ่าอ่า ทางชุมชนให้ชุมชนได้มีรายได้เข้าสู่ชุมชนนะคะ
ใช่ครับ ของคนหรือว่าการเคลื่อนที่ของคนอะไรทั้งหลายแสงอะไรทั้งหลายเนี่ยอาจจะรบกวนเขานะครับ เพราะนั้นแล้ว ก่อนเข้ามาสัมผัสเนี่ยต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะไปดูอย่างไรเพื่อจะเกิดการไม่รบกวนเขานะครับลูก ครับ
เสียได้ง่าย เราก็จะมีการตรวจประเมินด้วย ในเรื่องของการบริหารจัดการก็จะมีในเรื่องของการรับรองเอ่อนักท่องเที่ยวกิจกรรมที่อยู่ในบริเวณนี้ค่ะ รวมไปถึงเรื่องของการอนุรักษ์ค่ะ ซึ่งกรมการท่องเที่ยวก็จะลงมาตรวจประเมินนะคะเอ่อโดยผ่านหน่วยงานค่ะภายนอก แต่ว่าใช้เครื่องมือของเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็น third party ที่ได้รับรองอ่ามาตรฐานเอ่อเหมือนขึ้นทะเบียนนะคะกับกรมการท่องเที่ยวเป็นคนตรวจค่ะ ซึ่งจะผ่านกระบวนการในระดับ ไอ เอส โอ นะคะของนักท่องเที่ยวอะค่ะ มันมีผลต่อทรัพยากรธรรมชาติ ทางอุทยานก็จะมีการแจ้งควบคุม เพื่อไม่ให้เป็นการทำลายทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะกรมการท่องเที่ยวนะฮะที่เห็นความสำคัญของชายหาด
สองสาม
เขาเพื่อจะคอยคอยส่งเขาใช่ครับ เป็นประมาณนั้นคอยช่วยเขาเผื่อบางทีเขาเป็นภาวะหัวเอาใจมีอะไรทั้งหลายเรามีเจ้าหน้าที่คอย standby อยู่แล้ว
เราไม่ออกเรือเลยอ่ะ ก็เมื่อกี้จะไล่สดแต่ สัญญาณเน็ตหายครับ มันหายด้วย
โอ้หอห้าห้าตรงนี้นะ